สวัสดีครับ ร้านขี้ไก่ จีรทรัพย์ขี้ไก่แกลบนะครับ ร้านเรามีขี้ไก่ นะครับไว้บริการคุณลูกค้าตลอดทั้งปีนะครับ ลูกค้าท่านใดเกษตรกรท่านใด ต้องการปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ ไว้บำรุงต้นไม้อินทผลัมสวนยางนะครับ มันสำปะหลังข้าว นะครับ สวนปาล์มนะครับปาล์มน้ำมันครับ เข้ากันดีนะครับ ใส่แล้วได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ เรามารีวิวนะครับ เราลงล็อตไหนเราจะถ่ายให้ดูล็อตนั้นนะครับ กระสอบของเราใหญ่นะครับ เป็นกระสอบที่หนานะครับ กันน้ำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขี้ไก่เราแห้งครับ คุณภาพเราจะเช็คคุณภาพให้ดูนะครับ เปิดให้ดูครับ สุ่มให้ดูเลย นะครับ คุณภาพตรงปกนะครับ ล็อตต่อล็อตครับ ถ่ายรีวิวให้ดูล็อตต่อล็อตนะครับ ไม่มีเอาภาพเก่ามาซ้ำนะครับ อย่างกับขี้ล้วนนะครับ บอกเลย ของเราดีจริงครับ เพราะเราขายมานานนะครับ เราขายมาแล้ว ห้า ปี เรารู้ว่าต้องการลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ คิดตามระยะทางและจำนวนกระสอบพูดคุยกันได้ครับ ของเราดีจริงครับ บอกเลยหลายคนลูกค้าที่ซื้อไป นะครับ ต้องกลับมาซื้อใหม่หรือสั่งอีกครั้งนะครับ บอกเลยนะครับ ดูอีกกระสอบก็ได้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเลยนะครับ คุณภาพจริงๆครับล็อตนี้บอกเลยเต็มนะครับ กระสอบแน่นทุกกระสอบนะครับ ช่วงนี้นะครับ สั่ง หนึ่งร้อย กระสอบมี แถมเสื้อยืด ใช้ในการทำสวนทำเกษตรนะครับ เสื้อแขนยาวนะครับ แจกฟรีหนึ่งตัวนะครับ โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าของเราดีจริงครับ ยอดขายของเรานะครับ สามพ่วงต่อเดือนนะครับ ดูว่าลูกค้านะครับ ไว้วางใจร้านเรานะครับ ขอบคุณครับ